สวัสดีครับท่านผู้ชม ถ้าพูดถึงในงานการเปิดตัวครั้งเนี่ยเป็นแบรนด์ Orient Star นะครับเขาทำการเปิดมิติใหม่นะครับสำหรับนาฬิกาที่เขาจะโชว์ในงานแห่งการเปิดตัวที่ยิ่งใหญ่วันนี้นะครับมีทั้งหมด 4 โมเดล เพราะฉะนั้นนาฬิกาในมือของผมตัวเนี้ยเป็นนาฬิกาที่เขาตั้งใจและก็ให้ความสำคัญเกี่ยวกับการออกแบบในเรื่องของ skeleton เป็นอย่างมากเลยนะครับ เป็นการประกาศถึงคอนเซปต์นาฬิกาที่ผูกกับจักรวาลเลยนะครับ รูปแบบของนาฬิกาที่เป็น skeleton เนี่ยมีความไม่ธรรมดา แล้วก็มีเทคโนโลยีที่สลับซับซ้อนอย่างมาก แต่เขาเปิดเผยในงานนี้ และก็เปิดเผยอยู่บนหน้าปัดของนาฬิกาเรือนนี้ เราเรียกกันว่านาฬิการูปแบบของ skeleton ฉายาของเขาคือ Vastness of Outer Space นะครับ ความสวยของเขาเนี่ยไม่เพียงแค่ว่าสวยแบบที่เรามองทะลุได้ทั้งหน้าทั้งหลังนะครับ แต่ว่ามันสวยในแบบที่ให้ความสำคัญเกี่ยวกับเทคโนโลยีการออกแบบของ Epson นะครับ พูดถึงนาฬิกาเรือนนี้ครับเขาให้กลไกสำรองพลังงานได้ถึง 70 ชั่วโมงนะครับ และกลไกของเขานั้นมันมองทะลุหน้าและทะลุหลังด้วยการใช้กระจก sapphire ด้านหน้าและด้านหลัง เขาถูกออกแบบมาให้ต้องมองง่ายกับการเห็นเข็มนาทีชั่วโมง และเข็มวินาทีนะครับ เพราะฉะนั้นนาทีและชั่วโมงเนี่ยมันเป็นเข็มสีฟ้านะครับ แล้วก็เข็มวินาทีนั้นอยู่ตำแหน่ง 6 นาฬิกานะครับ คือเป็นเข็มเล็ก หรือเราเรียกกันภาษาง่าย ๆ ว่านาฬิกา 2 เข็มครึ่งนะครับ ทราบว่าคุณภูริเป็นคนที่เดินทางเป็นนักใช้ชีวิต
ครับ
มันมีเครื่องมือหลายอย่างที่คุณภูริต้องแบบมันต้องมีมัน นาฬิกาเป็นอย่างนึงแล้วล่ะ
ใช่ฮะ
ทำไมต้องเป็น Orient Star ครับ
จริงๆผมว่า Orient Star เนี่ยเป็นอะไรที่มัน ใส่ได้ทุกสถานการณ์เนาะ
ครับ
แล้วผมเป็นคนที่ชอบนาฬิกาที่บางๆ อย่างเรือนนี้ Skeleton เนี่ยมันจะบางเล็กแล้วก็หน้าปัดไม่ใหญ่มาก
อืม
แล้วก็โทนเป็น stainless steel แล้วก็
ครับ
ตัวเรือนเนี่ยมันก็จะเป็นคล้ายๆกับกลไกของนาฬิกาที่แบบโชว์กลไกซึ่งผมชอบตรงนี้
อืม สวยมาก
แล้วผมรู้สึกว่าอันเนี้ยมันคุ้มค่ากับราคาที่เราจ่ายไป
ครับ
กับสิ่งที่เราได้มา
นาฬิกาเรือนนี้เป็นกลไกไขลาน Power Reserve
ครับ ใช่ ครับ ใช่ Power Reserve ของอันเนี้ยผมได้ทดลองแล้ว หมุนลานไปทีนึงเนี่ยมันอยู่ได้ 70 ชั่วโมง คือนานนะไลฟ์สไตล์ผมคือมันต้องเดินทางตลอดอะขันทีเดียวแล้วก็ลุยได้เลย
มากนะ
ใช่
เจ๋งมากเลยครับ ขอบคุณมากครับ
ครับขอบคุณครับ
นาฬิกาอีกเรือนหนึ่งนะครับที่ให้ความหมายที่ดีมากเขาพูดถึงว่าท้องฟ้าและท้องน้ำเนี่ยมันมาบรรจบกันที่นาฬิกาเรือนนี้ครับ สีของเขาเราเรียกกันว่าสีมรกตนะฮะสำหรับนาฬิการุ่นนี้ออกมาทั้งหมด 3 ดีไซน์ เป็นนาฬิกาเรือนไซส์ใหญ่สำหรับผู้ชายเนี่ยมีทั้งหมด 2 ไซส์นะครับนาฬิการุ่นนี้ชื่อว่า Modern Skeleton นะครับเป็นนาฬิการุ่นหนึ่งนะครับที่มีหน้าปัดสีมรกตและก็คำว่า Skeleton ให้สังเกตที่หน้าปัดของเขาเนี่ยจะมีแอบเจาะให้เห็นกลไกการทำงานของนาฬิการุ่นนี้นะครับในการใช้คู่สีของนาฬิการุ่นนี้นะครับเป็นสี pink gold จับคู่กับสีเขียวมรกตบนหน้าปัดสำหรับนาฬิกาอีกเรือนหนึ่งนะครับที่เป็นไซส์เดียวกันมาพร้อมกับสายหนังเป็น semi skeleton และก็ที่อยู่ที่หลังของผมนี้เรือนสำหรับผู้หญิงเป็น classic semi skeleton นะครับมาพร้อมกันด้วยหน้าปัดสีเดียวกันทั้งหมดสำหรับนาฬิกาเรือนนี้มีจำนวนการผลิตแค่เพียง 900 เรือนนะครับและ 600 เรือน และสำหรับเรือนนี้ไล่ลำดับลงมาคือเป็นแค่ 300 เรือน ราคาจับต้องได้ และจำนวนนั้นต้องตามหากันนิดนึงนะครับ ได้ยินว่านาฬิกาเพิ่มความมั่นใจ
ค่ะ
ให้ไดเป็นไดใช่ปะ
แน่นอนว่ามันก็ต้องตอบรับและสอดคล้องกับไลฟ์สไตล์ของเราด้วยว่าไลฟ์สไตล์ของเราเป็นยังไง เราเป็นผู้หญิงที่ค่อนข้างที่จะลุยนะคะ เราไม่ใช่ผู้หญิงแบบสวยๆอะไรอย่างเงี้ย
อ้าวเหรอโอเค
เพราะฉะนั้นเนี่ยการเลือกนาฬิกาเนี่ยมันต้อง สวยด้วย
มีความสุข
มีความแม่นยำด้วย แล้วก็เรื่องของดีไซน์ก็จำเป็นอย่างมากเวลาเราไปไหนอ่ะความสวยต้องมาอันดับที่หนึ่งก่อนเลยค่ะ
ฮะ โอเค นาฬิกา diver นะครับที่อยู่บนข้อมือของผมขนาดกระทัดรัดมากเลยนะครับ 40 มิลลิเมตรเนื่องจากว่าขนาดของเขามีผลเกี่ยวกับการใช้งานฟังก์ชันเรียกว่าดำน้ำระดับ 200 เมตรนะครับนาฬิกา Orient เรือนหนึ่งถ้าพูดถึงการทำนาฬิกาให้ professional นะครับนาฬิกาของเขาจะต้องมีรูปแบบของหน้าปัดที่ต้องดูง่ายและที่สำคัญนาฬิกาเรือนนี้ให้ฟังก์ชันที่พิเศษมากเลยนะครับออกมากับฟังก์ชันที่เสริมตำแหน่งด้านบนคือเป็น power reserve สำรองพลังงานทั้งหมดของเขาคือ 50 ชั่วโมงนะครับและการใช้รูปแบบของเข็มเนี่ยเป็นแบบคลาสสิกเริ่มตั้งแต่ปี 1964 นะครับการพับล็อกของนาฬิกาเรือนนี้ให้คุณสมบัติพิเศษคือเป็นสำหรับดำน้ำแบบพับล็อก 3 ชั้นนะครับเมื่อเราพับล็อก 3 ชั้นเนี่ยวิธีการปลดจะปลดให้ดูแบบนี้นะครับ 1 2 และอีกตำแหน่งหนึ่งนั้นถูกซ่อนไว้ตำแหน่งด้านหลังตรงนี้นะครับเรียกว่าเราจะต้องปลดพับล็อกสำหรับ รัดนอกชุดสกูบานั่นเองนะครับสำหรับนาฬิกาเรือนนี้ดำน้ำได้ลึกถึง 200 เมตรนะครับควบคู่กับการสำรองพลังงาน 50 ชั่วโมงครับ ในฐานะที่เห็นว่าเป็นนักท่องเที่ยวเที่ยวแบบเหมือน around the world เลย
ครับ
ทำไมต้องแบบมีนาฬิกาบนข้อมือที่ยังต้องเป็น mechanic ด้วยนะ
อ่า
แล้ว Orient Star มันสำคัญกับคุณบาสอย่างไร
ผมว่าอย่างแรกเลยคือมันคลาสสิกนะครับอย่างที่สองคือนาฬิกามันเป็นสิ่งจำเป็นสำหรับการเดินทางอยู่แล้วฮะเพราะว่าทั้งเวลาที่เปลี่ยนไปทั้งช่วงเวลาที่เราจะต้องไปต่อรถต่อเรือต่ออะไรอย่างเงี้ยคือเวลามันสำคัญมากกับการเดินทาง
ครับ แล้วก็คุณบาสก็สนใจเรื่องประวัติศาสตร์วัฒนธรรมใน
ครับ
วิถีของการเดินทางด้วยมันจะต้องมีความเข้ากันได้ใช่ไหม
ครับ
ภาพสะท้อนของดวงจันทร์นะครับที่อยู่ในทะเลสาบทาสวะในเมืองอากิตะเป็นภาพสะท้อนที่ปรากฏบนหน้าปัดนาฬิกาเรือนนี้นะครับเป็นหน้าปัดมุก Mother's Pearl เป็นการออกแบบกลไกการทำงานที่สลับซับซ้อนและก็มีการใช้งานที่เรียบง่ายครับและก็มีการบอกข้างขึ้นข้างแรมความหมายของเขานั้นเป็นทะเลสาบที่ถูกสะท้อนบนดวงจันทร์ลงมาบนผืนน้ำที่มีระดับความลึกถึง 423 เมตรเลยนะครับเป็นทะเลสาบที่ลึกที่สุดในประเทศญี่ปุ่นนะครับแล้วก็ตัวเรือนของเขาเนี่ยมีการออกแบบโดยใช้กลไกการทำงานแบบ automatic และที่สำคัญคือฟังก์ชันที่เพิ่มขึ้นมานะครับคือสามารถสำรองพลังงานกลไกโดยแสดงไว้ตำแหน่งด้านบนนะครับถึง 50 ชั่วโมงด้านหลังและด้านหน้าของเขาเนี่ยเป็นกระจก sapphire และวิธีการใช้งานก็เรียบง่ายด้วยนะครับเพราะว่าเขาออกแบบให้กลไกการปลดล็อกของ Double Folding Cap อย่างนี้นะครับ ออกมาเป็นบานพับ 2 ชั้น เพราะฉะนั้นการใช้งานของเขาเนี่ยสามารถปลดล็อกและสวมใส่ได้โดยง่าย เรียกว่าเป็นนาฬิกาแบบ casual style นะครับ สิ่งที่สำคัญที่สุดนาฬิกาเรือนนี้เป็น1ใน 200 เรือนครับที่ถูกผลิตออกมาสำหรับทั่วโลกนี้นะครับ Limited Edition จำนวน 200 เรือนต้องรีบตามหากันแล้วนะครับ ความแน่ชัดของ Orient Star คืออะไรครับพี่ยุทธพล
ครับ ตอนนี้ก็ มีมา 70 ปีแล้ว Orient Star นะครับ ก็คิดว่าการพัฒนารูปแบบและกลไกที่เขามีเนี่ยมันก็จะพัฒนาไปเรื่อยๆดีขึ้น
โอ้
ครับผม
ครับผม
โดยที่ความเที่ยงตรงเนี่ยก็จะแม่นยำมากขึ้น
Orient Star ที่วันนี้ผมเห็นในงานเนี่ยกลับมีจำนวนการผลิตที่น้อยมากเลยสำหรับตัว
ครับ
Limited อ่ะ
ครับ การผลิตเนี่ยมันมีขั้นตอน
ฮะ
ผลิตลำบากหน่อยนึงราคาจริง ๆ แล้วถ้าเทียบกับคุณภาพและดีไซน์ไม่สูงนะครับควรค่าแก่การสะสม
เราจะเลือกนาฬิกาที่ดีไซน์สวยงามสำหรับนาฬิกาที่เป็นนาฬิกาจะเป็น Japan made แบบนี้ไม่มีเรือนไหนที่เห็นหน้าปัดและกลไกได้แบบเรือนนี้ก็เลยชอบ
ผมเป็นคนใส่นาฬิกาตลอดเวลาอยู่แล้วด้วย การที่เราได้แบบนาฬิกาสวยๆบนข้อมือเราเนี่ยมันเพิ่มความมั่นใจ
ความหลากหลายของนาฬิกานะครับในวันนี้นะครับที่ Orient Star นะเปิดออกมาให้เพื่อนๆได้เห็นแล้วนะครับว่าไม่ว่าจะเป็นฟังก์ชันต่างๆนะครับความหลากหลายของผู้คนถ้าจะสวมนาฬิกานั้น พบกันได้เลยนะครับที่แบรนด์เคาน์เตอร์ของ Orient Star ครับแล้วพบกันครับ Lek Mano